สาวคนไทยหาผู้ชายจิตใจ
เสียงดีนะเสียงดี
ฝันที่น่า
แต่ว่าเสียง
ฝัน
แต่ว่าเสียงดี
แต่เสียงดีมากเนื้อเสียงดีมาก
พาไปเที่ยวดูหนัง
แต่ลีลาไม่ได้
อุ้ยเสียงดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือเสียงดีมาก
ดอกนวลส่งให้ เสียคือที่ตั้งหลายคนเสีย
เนื้อเสียงดีนะ
ตั้งหน้า
ดีมากเลยแหละ
ตกใจ
เนี่ย
ตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง
เห็นไหมเสียงดี อุ้ยเสียงดีมาก
เสียดายจัง
โหดมากเสียงโหดมากเลยอะ เสียงดีกว่าเอคิวเลย
ตีห้าก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระสีน่ารักน่า เสียงออซอ ฟังสาวมา สัญญาที่ถูกวางไว้ถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอาเงินหมับหมับเขาจับเขาที ตกใจตื่นมาเสีย แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เออ ขอเป็น FC แล้วนะ เสียงดีมากเลยอ่ะ เสียดายแกไม่เต้นเนาะแต่แกเสียงดีมากเลยนะ ดีมากจริง
ตีห้าก็ชวนคิดทบท